สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragons ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เปิดการย้าย division แล้วนะครับผมสำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ การสรุปผลฤดูกาลนะครับ จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 เดือน 9 2023 นะครับผม ตอนนี้ก็มีการเปิดการย้ายนะครับผมนะเราก็แค่กดที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมข้างบนมุมขวานะครับ มันจะมีคัมภีร์นะครับ แล้วก็เครื่องหมายสีเหลืองนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าการย้ายมานะครับ ก็จะมีกฎการย้ายนะครับผม ก็คือต้องมีเลเวล16 นะครับ เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้นะครับ แต่ต้องเมืองของเราต้องเลเวล16 ก่อนนะครับ ถึงจะย้ายได้นะ เราก็ดูนะว่าเราสามารถย้ายไปเซิร์ฟไหนได้บ้างนะครับ สีเขียวก็จะเป็นปกตินะครับ ก็คือเซิร์ฟนั้นก็สามารถเข้าได้เลยนะ ปกตินะ ส่วนสีเหลืองนะครับ ก็คือจะเป็นแบบเริ่มหนาแน่นละ สีส้มก็เป็นแออัดนะครับผม ส่วนสีแดงก็คือเต็มนะครับ เราก็เลือกดูนะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนเต็มเราก็ไม่สามารถเข้าได้นะ จนกว่าเซิร์ฟนั้นจะว่างนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เซิร์ฟไหนมีการย้ายแล้วหรือยังนะครับผม ส่วนเซิร์ฟของผมก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นเนาะ ก็วันที่ 5 ก็น่าจะเสร็จนะครับ การสรุปผลนะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวน่าจะรีเลเวลใหม่ด้วยนะครับ เตรียมตัวเก็บเลเวลใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมประจำวันนะ คลิปที่แล้วขอโทษทีนะ พอดีผมล้างเครื่องมาใหม่นะ แล้วลืมปรับเสียงเกมให้เบาลงนะครับ ก็เลยแบบเสียงเกมมันเลยดังไปหน่อยนะ อันนี้ก็เก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงไปครับ ระบบใหม่เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงนะวันนี้นะ ผมก็อันนี้ไป เก็บไป ทำความสะอาด อันนี้ก็รับของขวัญนะครับ สีอะไร โอ้โห สีฟ้าได้เงินนะฮะ มีการสุ่มไหม เฮ้ย ผมมีคัมภีร์นี้เอามายังไงอะ เอาไว้จับสัตว์เลี้ยงเหรอ skill สร้างใหม่ได้ไหม อ๋อ ผมมีอยู่1นะ ผมลอง random ดูไหม ว่าผมจะได้คุณภาพเท่าไหร่ ไม่รู้ว่า <laughs> จะดวงดีหรือเปล่านะ โอเค จัดไป โอ้โห โคตร ไม่บันทึก ผมไม่เอา <laughs> อันนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ผมมาเอาสร้างใหม่ตัวนี้ดีกว่านะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบคัมภีร์เราสามารถจับได้ จับสัตว์ได้หรือเปล่า ที่วานผมจับไม่ได้ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่มันหมดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตอนนี้มีตัวไหนที่สามารถจับได้บ้างนะครับ ไม่เอาตัวนี้นะ เอา อินซีแล้วกันนะ จับ เดี๋ยวดูกันนะ แต่เมื่อวานที่ผมจับคือมันจับไม่ติดไง ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่คัมภีร์อันนี้นะ มันสามารถจับได้วันละ2ครั้งนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าใช่ไหม เอาอินซีมาก่อน ผมยังไม่มีนะครับ โอเค กดใส่บัฟไป ตีไป ปุบปับ ปุบปับ มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาช่วยกัน damage เราก็ แรงขึ้นนะครับ รู้สึกต่อไปรู้สึกจะรวมประมาณ10เซิร์ฟมั้ง ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ถ้า10เซิร์ฟผมคิดว่าน่าจะนัวเยอะ นัวเละนะครับ จับหรือยัง อ่ะ ใครจับครับ โอเค ตัวเวทจับนะ เนี่ย เวลาเราจับมันจะเป็นแบบนี้นะ เราต้องตีให้เลือดหมดก่อนนะครับ ถึงจะจับได้นะครับ มันก็จับให้เราเองเลย อ่ะ เราจับได้ละ ทีนี้ นกเอี้ยงของเรา ก็มาอยู่ในนี้แล้วนะครับ ที่เหลือเราก็มีปฏิสัมพันธ์นะครับ จนเลเวล2นะ จนหัวใจเลเวล2นะ เราถึงจะออกมาใช้ได้นะครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือสอนวิธีการปล่อยเนาะ เราสามารถปล่อยได้นะครับ แต่นี้คือผมจับมานะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย เนี่ย เราต้องมีคัมภีร์นี้นะครับ มันมีแค่วันละ2ใบนะ เราก็สามารถจับได้นะครับ วันละ2ตัวนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีการซื้อด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้มังกรแดงไม่เอา จริงผมอยากได้หมีนะ กิ้งกือ นะ ขอเจาะจงแล้วกันนะ จับได้ไหม 1 นาที 50 เดี๋ยวค่อยจับแล้วกัน ไกลเกิน <laughs> โอเค เซิร์ฟผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้นะครับ สำหรับเซิร์ฟอื่นเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม เผื่อเราอาจจะ อยู่เซิร์ฟใกล้ๆกันก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันได้นะ ผมก็ต้องรอดูกิวหลักอีกทีว่าจะไปเซิร์ฟไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ใครที่รอเติมแพ็คนะครับ ก็ รอ re-season ก็ได้ มันก็จะ repack พวกนี้มานะครับ มันก็จะ repack พวกนี้ใหม่นะ เราก็เติมตอนนั้นก็ได้นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ